สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ ช่วงนี้ yattiga นะคะ ไม่ค่อยได้ทำวิดีโอนะคะลูกค้า เพราะช่วงนี้ yattiga กำลังเร่งทำผ้าอยู่ แต่วันนี้ yattiga ได้งานสีธรรมชาติค่ะลูกค้าเป็นงานสีธรรมชาติลายปรังเคาะนะคะแต่ yattiga อยากมานำเสนอให้กับพี่ๆแม่ๆนะคะ และลูกค้าทุกท่านที่ยังคงติดตาม yattiga นะคะ ลายปรังเคาะผืนนี้นะคะ ลูกค้าเป็นลายปรังเคาะที่ย้อมงานมาจาก ประโหดนะคะ ประโหดก็คือเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งนะคะ แล้วสีธรรมชาติของ yattiga นะคะ ลูกค้า สามารถที่จะ เอาไปทดสอบได้เลยนะคะว่าสีไม่ตกนะคะ แล้วก็สีงานของ yattiga นะคะ ยิ่งใช้งานนะคะ เนื้องานจะยิ่งสวย เพราะว่ามันเป็นงานธรรมชาติแท้ ผืนนี้นะคะเป็นงานหกตะกอลายพริกไทย ถ้าใครสนใจนะคะ สอบถามได้แล้วเนื้องานนะคะ ลูกค้าหนามากๆนะคะ เพราะเป็นงานทอกี่ โบราณ บางท่านนะคะ หรือว่าหลาย ๆ ท่านจากการที่ลูกค้าได้เห็นการโฆษณานะคะว่า ผ้ายังไงก็ใส่ได้นะคะ แต่ว่าความคงคุณค่าและเนื้องานน่ะนะคะ มันจะแตกต่างกันสำหรับคนที่มีกำลังซื้อและชอบความโดดเด่นที่เป็นตัวของตัวเอง และมีรสนิยมที่ เป็น เฉพาะของตัวเองนะคะ yattiga อยากจะแนะนำงานสีธรรมชาติ เพราะว่าใส่ไปแล้วนะคะ คุณจะไม่เหมือนคนอื่นก็คือจะไม่เหมือนอื่นไม่ใช่นะคะ คือเนื้องานนะคะจะส่งนะคะจะดันคือจะส่งประกายแวววาวนะคะ ให้กับคนที่สวมใส่นะคะ คือ yattiga ไม่สามารถที่จะอธิบาย ให้เห็นภาพอย่างชัดเจนได้ แต่ yattiga มั่นใจว่าคนที่ซื้องานของ yattiga ไปแล้ว แล้วกลับมาซื้ออีกนะคะ yattiga มั่นใจว่าการสวมใส่เนื้องานจะไม่เหมือนของที่อื่นแน่นอนที่ได้รับไปนะคะ แล้วสองนะคะในเรื่องของสีที่นำมาใช้ ชุมชน yattiga นะคะจะไม่ใช้ขมิ้น จะไม่ใช้ดอกดาวเรือง จะไม่ใช้พวก ถ้าเป็นธาตุก็คือจะไม่ใช้ธาตุเบานะคะ เราจะใช้งาน ที่เป็นบรมครูนะคะ อย่างเช่นมะเดื่อ ประโหดครั่ง ครามประมาณนี้เท่านั้นนะคะ เพราะว่างานที่เกินนี้นะคะ ลูกค้า เขาจะไม่มียาง พอไม่มียางนะคะ ลูกค้า เนื้อเขาจะระเหิดระเหิดก็คือมันระเหย ระเหยก็คืองานมันจะสีซีดจางนะคะ แต่งานนะคะ แต่งานชุมชน yattiga นะคะ ไม่มีสีซีดจางนะคะ ลูกค้า เพราะว่าสีธรรมชาติเป็นสีธรรมชาติที่ย้อมมาจากธรรมชาติแท้ ลูกค้าจะสังเกตเห็นนะคะว่า มันเป็นเหมือน ทางวิทยาศาสตร์นะคะ ลูกค้า พอเราใช้สีที่เป็นธรรมชาติแท้ มันจะทำปฏิกิริยากับออกซิเจนนะคะ ก็คืออากาศที่อยู่ข้างนอกที่เราสวมใส่ไปเรื่อยๆ เนื้อผ้าเขาจะค่อยๆเข้มไปเรื่อยๆ เข้มไปเรื่อยๆ และไม่มีความซีดจาง อันนี้ yattiga สังเกตได้เพราะว่า yattiga ใช้งานสีธรรมชาติเหมือนกันนะคะ ซึ่งสีเขาจะเข้มไปเรื่อยๆ เข้มไปตลอดเลยนะคะ ขนาดตัดมาเป็นเวลา 10 ปีแล้วนะคะ อันนี้ yattiga ก็นะคะมาอธิบายให้พี่ๆแม่ๆได้เข้าใจนะคะว่า ทำไมเนื้องานของ yattiga นะคะ แล้วก็ราคาก็แทบจะใกล้เคียงกับท้องตลาดทั่วๆไปที่พี่ๆแม่ๆนะคะ เคยเอฟผ้ามาเหมือนกัน แต่ถ้าโชคดีที่เจองานของบ้านสวายนะคะ ก็จะได้เนื้องานที่คล้ายกันกับของ yattiga นะคะ แต่มันจะอยู่ที่ลายหรือว่าแบบอันนั้นขึ้นอยู่กับความชอบนะคะ วันนี้ yattiga ก็มานะคะ present ในเรื่องของงานสีธรรมชาติท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ เป็นขนาด1คูณ4เมตร แล้วเนื้องานนะคะ ลูกค้า ผืนนี้นะคะ เนื้องานแบบ หนามากนะคะ แล้วก็เนื้องานแน่น เส้นไหมก็เส้นไหมที่เป็นเส้นไหมน้อยนะคะ ถ้าใดสนใจนะคะ สามารถสอบถาม yattiga ได้นะคะ จะพยายามลงคลิปให้ได้เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็จะ ลงคลิปให้ได้ดูบ่อยๆค่ะ ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมแล้วก็ ติดตาม yattiga มาตลอดขอบคุณค่ะ